สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ผมมีรถสีสวยนะครับหนึ่งคันนะครับมารีวิวนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นนิยมใช้นะครับกับท้องตลาดนะครับบ้านเรานะครับหรือว่ากับภาคเกษตรของบ้านเรานะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับรุ่นซีรีส์ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไมล์ชั่วโมงน้อยครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ชั่วโมงการทำงาน เนื้อเดิมนะครับก็เป็นรถไร่นะครับเป็นรถไร่นะครับมีคราบน้ำหน่อยๆนะครับ คันนี้ก็สภาพยางนะครับประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถถือว่าสีสันสวยครับสีสันเดิมนะครับมาดูอันดับแรกครับ รถเดิมขนาดไหนครับดูคานหน้านะครับ คิว ซี นะครับ ทุกจุดนะครับต้องชัดเจนนะครับ mark ต่างๆนะครับ ได คลัตช์นะครับเกียร์นะครับไม่เคยตัดครับ ไมล์ชั่วโมงแท้ครับไมล์น้อยนะครับ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงครับ ตัวนี้นะครับมากับยางคู่ตัวนะครับเป็นยางโอตานินะครับแท้ๆทั้งสี่เส้นนะครับยางมาพร้อมกับตัวรถ มาพร้อมกับผานพรวน ดี เอช สองสี่หก เอฟ นะครับ คันนี้นะครับ ราคาเนาะผมยังไม่ทันแจ้งราคาเนาะคันนี้จะอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทได้ด้านหน้าได้หาง นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวแล้วก็เปลี่ยนใบผานให้สามใบนะครับหนึ่ง สอง สามใบคัดท้ายให้ด้วย โครงผานสวยครับ พกผานบูทสลักผานยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ดูชุดท้ายครับ แห้งมากๆนะครับท้ายเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะตัวนี้นะครับดู ฝั่งขวามือครับแผ่นหลังโครงหลังคาไม่แตกนะครับ พวกกองนะครับนี่ อันนี้มาจากศูนย์เลยครับยังไม่เคยเปลี่ยนกองไฮดรอลิกนะครับน้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับอันนี้พวกปั๊ม คิว ซี อยู่เดิม นะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมทดสอบระบบนะครับรีวิวการทำงานนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับผมขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้สนใจสามารถมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับคันนี้ตัดสดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับอ่ะฟังเสียงครับ รอบเร่งมาดีครับ ใบมีด ขึ้นลงเร็วนะฮะ หาง อันนี้แบบไม่ต้องได้เร่งเครื่องนะครับ ปั๊มไม่มีเสียงดังออดออดนะครับอ่า เกียร์ shuttle ครับตัวนี้จะเป็นแปดหน้าแปดหลังนะครับ อ่าผมเอาไว้ที่สอง high เนาะ ขับสอง น้ำมันหมด น้ำมันจะหมดแล้วฮะ น้ำมันจะหมดนะครับอาการนี้ก็คือน้ำมันจะจะหมด เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนครับ ขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนร้อยนะครับเมื่อกี้ น้ำมันหมด อ่าอย่างนี้ เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวใหม่เดี๋ยวโชว์ใหม่ โชว์ใหม่โชว์ใหม่ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ คล่องตัวนะครับคล่องตัวมาก ใบมีดนะครับใบมีดเร็วมาก อ่ะดูโฟวิวครับ อันนี้ขับแค่สองล้อหลัง อันนี้ขับสี่ครับ ขับสี่ทำงานปกตินะฮะ ทีนี้ดูเพลาปัดท้ายนะครับปัดปัดท้าย พี ที โอ ครับ จะมีรอบเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับกับรอบห้าร้อยสี่สิบ อันนี้ผมใช้รอบเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับทีนี้ก็รอบห้าร้อยสี่สิบครับอันนี้จะเป็นรอบห้าร้อยสี่สิบ อ่ะ มาดูหน้าปัดเรือนไม้ฮะ ครับเครื่องมาเต็มสูบนะครับ เครื่องมาแบบเต็มสูบมากนะครับ ราคานี้สี่แสนเก้านะครับผมรวมเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับราคานี้คุ้มนะครับแล้วก็ ส่งฟรีนะครับส่งฟรีสามร้อยกมนะครับ ไปดู เครื่องยนต์ครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ ดู mark เครื่องนะฮะ mark เครื่อง เดิมๆครับเครื่องแห้งๆไม่เคยแกะไม่เคยรื้อเหมือนเดิมครับ ชัดเจนทุกจุดนะการรีวิวนะครับ หม้อน้ำเปิดเรียบร้อยนะครับน้ำไม่ดันไม่มีฟองอากาศนะครับรถถือว่าปีใหม่อยู่แล้วนะครับ ใครอยากได้รถเดิมนะครับสภาพสวยนะครับราคาคุ้มหน่อยนะครับต้องบอกว่าราคาคุ้มหน่อยแล้วออกใหม่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับแต่ถ้า เราซื้อมือสองนี้ครับราคาถูกกว่ากันไปกว่าครึ่งครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่มีงวดนะครับเราก็สามารถไปทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้นะครับตัวนี้นะครับรถ ไถพวกนี้นะครับก็สามารถรับจ้างงานไร่งานนางานดันนะครับสบายๆนะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น นะครับขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับขอบคุณครับ
For a while there it was rough, but lately I've been doing better than the last four cold Decembers I recall.
ขณะนี้คุณกำลังฟังนครปฐม
I found a girl my parents love. She'll come and stay the night, and I think I might have it all. I want you, I need you, oh God.